กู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  กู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  กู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 
ไอ้หลง หลง
ว่าไงแก
เออพอดีว่า ฉันจะมาขอยืมเงินแกหน่อยอ่ะฉันจะไปลงทุนทำธุรกิจน่ะ
แกจะไปลงทุนธุรกิจอะไรหรอ
ฉันว่าฉันจะไปขายครีมน่ะหลงพอดีว่าเพื่อนฉันที่ชื่อซีเนี่ยมันไปขายครีมได้กำไรดีมากเลยนะลงทุนไปแค่ห้าพันเนี่ยได้กำไรตั้งหมื่นนึงแน่
เงินแค่ห้าพันแกไม่มีเลยเหรอ
เออพอดีว่าช่วงนี้ฉันช็อตมากเลยอะแก รายจ่ายฉันเยอะมากฉันเลยว่าจะมาขอยืมเงินแกหน่อยอะ แต่แกไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะฉันได้เงินมาเนี่ยฉันจะรีบมาคืนแกเลยแกช่วยฉันหน่อยนะลุงนะ
อืมก็ได้ก็ได้ ถือว่าฉันเห็นแกเป็นเพื่อนนะ ถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะ ฉันไม่ช่วยแกหรอก ถ้าแกได้กำไรแล้วเนี่ย แกต้องรีบมาคืนฉันนะ อ่ะ
โอ้โหขอบใจมากเลยนะหลงนะฉันจะรีบมาคืนแกเลยนะขอบใจนะไปละ
กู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  กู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  กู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 
อีทามแกดูกระเป๋าใบใหม่ของฉันสิสวยไหม
ว้าว สวยจังเลยอะแก นี่ฉันขอจับหน่อยได้ไหม
ได้สิ
โอ้โหนี่แบรนด์เนมด้วยอะ เดี๋ยว แล้วแกเอาที่เงินที่ไหนไปซื้อเนี่ย
ก็เงินที่ฉันขายครีมได้ไงฉันเนี่ยขายได้กำไรดีมากเลยนะแกขายดิบขายดี
จริงเหรอ
อืม
เฮ้ย งั้นเดี๋ยวฉันสั่งมาบ้างดีกว่า
เฮ้ยหยุด หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะแกหยุดความคิดนี้เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดว่าแกสั่งครีมมาขายเนี่ยเดี๋ยวแกก็ได้แย่งลูกค้าฉันไปหมดสิ ห้ามเลยนะห้าม
นี่นี่
แก้ม ได้ข่าวว่าช่วงนี้เนี่ยแกขายของได้ดีมากเลยนี่
เออ อีหลง ฉันก็พอขายได้บ้างอะ
แล้วเงินทุนที่แกยืมฉันไปล่ะ เมื่อไหร่แกจะคืนฮะ
เออคือ ฉัน ขายไม่ค่อยได้กำไรเลยอะอีหลง อีกอย่างนะครีมที่ฉันขายอะก็ขายยากมากเลย
อืมอืม ฉันไปก่อนละ
นี่แก้ม ไหนแกบอกว่าแกขายของหมดตั้งนานแล้วไง
เออ คือ ฉัน โกหกแกอะ
แล้วแกเอาเงินที่ไหนมาซื้อกระเป๋านี่
เออพอดีว่าคนที่ฉันรู้จักเนี่ยเขาขายกระเป๋าพวกนี้อยู่เขาก็เลยให้ฉันมาสะพายเล่นๆนะแก อืม
นี่ แกโกหกอีกแล้วใช่ไหม
อืม
แก้ม ไหนแกบอกจะคืนเงินฉันวันนี้ไม่ใช่
อีหลงฉันขอเวลาหน่อยสิเดี๋ยวถ้าฉันขายครีมหมดเนี่ยจะรีบคืนให้เลยนะ
อีกแล้วเหรอแก <sighs> งั้นก็ได้ แต่แกเนี่ยต้องรีบคืนฉันนะ เพราะว่าช่วงเนี้ย ฉันขายไก่ไม่ได้เลยอ่ะ ฉันก็ลำบากเหมือนกัน
อืม ได้ได้
รีบล่ะ <sighs>
อีทาม คือฉัน ขอยืมเงินแกสักห้าพันได้ไหมอ่ะ
เอ้า แล้วเงินของอีหลงมันน่ะ แกยังไม่ได้คืนมาเลยไม่ใช่หรอ นี่ แล้วแกจะเอาเงินที่ไหนไปคืนฉันอีกอะ
โอ้ยอีไทามฉันเนี่ยหาไม่ยากหรอกนะเงินแค่ห้าพันเนี่ย คือถ้าฉันขายครีมหมดเนี่ยแป๊บเดียวฉันก็ได้มาคืนละแต่พอดีว่าฉันลืมไปอ่ะว่าฉันต้องคืนเงินอีหลงดันไปซื้อกระเป๋าก่อนอ่ะ
นี่ นี่แกโกหกเลยใช่ไหม
ถามฉันพูดจริงๆนะเงินแค่ห้าพันเนี่ย ฉันแป๊บเดียวฉันก็ได้มาแล้วอ่ะ ฉันขายของไม่เกินอาทิตย์หรอก ฉันเอาเงินเนี่ยมาคืนทั้งแกแล้วก็อีหลงได้แน่นอนนะช่วยฉันหน่อยนะ ฮะ
อืม ก็ได้ ห้าพันนะ
อืม
ถึงหรือเปล่าเนี่ย อืม
นี่
เฮ้ยนี่ แต่แกต้องรีบมาคืนฉันนะ
เออรู้แล้วนะ
อ๋อ
ขอบใจมากนะอีทามแกนี่สวยแล้วก็ใจดีมากเลย
ฉันพูดต่อดีกว่า นี่แก้ม เงินที่แกยืมฉันไปเนี่ย เมื่อไหร่จะคืน อาทิตย์หนึ่งอะนะ
ใช่ แกเนี่ย เลื่อนชั้นหลายรอบแล้วนะ แกรีบเอาเงินมาคืนฉันเนี่ยนะ ฉันเนี่ย รีบใช้เงิน
เออพอดีว่า ฉันยังไม่มีเงินคืนพวกแกสองคนเลยอ่ะ
นี่แกไม่มีอีกแล้วเหรอแก้ม อย่าบอกนะว่าแกเนี่ย จะเลื่อนชั้นอีกละ
นี่ แกจะไม่มีได้ไง ฉันเห็นนะว่าแกโพสต์รูปลงเฟซบุ๊กอะ ใช้แต่ของมันแพง มีเงินไม่รู้จักใช้หนี้พวกฉัน
ใช่ แกทำแบบนี้กับพวกฉันทำไมแก้ม แกคิดบ้างไหม ตอนที่แกเดือดร้อนเนี่ย ถ้าไม่ใช่พวกฉันสองคนเนี่ยใครช่วยแกฮะ
ทำตัวอวดรวย มีเงินไม่รู้จักใช้หนี้
หุบปากไปเลยนะพวกแกสองคนอะพวกแกสองคนเนี่ยมีสิทธิ์อะไรมาสั่งสอนฉันฮะ เงินแค่นี้เนี่ยทวงกันอยู่ได้พูดมากแบบนี้เนี่ยระวังฉันจะไม่คืนให้หรอก
นี่ แกพูดแบบเนี้ย แกยังเห็นพวกฉันสองคนเป็นเพื่อนแกอยู่ปะ
<laughs> เพื่อนแบบพวกแกสองคนเนี่ยนะ ฉันไม่มีก็ได้อย่ะอีกเทยควายอีกเทยแห้ง
ไอ้ นี่ แกเนี่ยยังมีจิตใต้สำนึกอยู่ปะ แกทำแบบนี้เพื่ออะไรอะ ใช้แต่ของแพงๆ แต่ว่ามีคนมาทวงหนี้ตลอดเวลาเนี่ย แกคิดว่าแกมีความสุขมากเหรอ
ชีวิตของฉันและพวกแกสองคนเนี่ยมาเสือกอะไรด้วยฮะอ๋อในเมื่อพวกแกสองคนเนี่ยไม่เห็นว่าฉันเป็นเพื่อนงั้นฉันเนี่ยก็ไม่คืนเงินให้พวกแกสองคนก็ได้ใช่ไหม อ้อจริงสิ หลักฐานที่ว่าฉันไปขอยืมเงินพวกแกสองคนเนี่ยมีไหมมีปะล่ะ มีไหม
นี่ แกเอาเงินฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยเร็ว
ถ้าอยากได้นักเนี่ยก็ไปฟ้องเอาสิ อ๋อแต่ก็มีอีกหนึ่งวิธีนะที่ทำให้ฉันจะคืนเงินพวกแกเนี่ย
วิธีอะไรของแกฮะ
กราบตีนฉันสิแล้วฉันจะคืนเงินให้
แกนี่มัน
ถ้าพวกแกสองคนไม่กราบตีนฉันเนี่ยฉันก็ไม่คืนเงินให้หรอกนะ ไปก่อนนะจ๊ะเฮ้ย
เดี๋ยว
ในเมื่อแกไม่ยอมคืนเงินพวกฉันเนี่ย ขอกระเทยตบสั่งสอนหน่อยละกัน อีทัมมี่ ไปล็อกตัวมัน
เฮ้ย
โดนแน่
แกไม่ยอมคืนเงินใช่ปะ
ตบมันอีกอีหลงตบมันอีก ตบมันอีกอีหลงเอาอีก อย่างนั้นแหละอีหลงตบมันตบมันเลยตบมันเลยตบหน้ามึงตบหน้า เอามัน ตบมันหนักเลย